เรามาอัปเดต บ้านสายบุญนะครับ วันนี้ก็เริ่ม ประกอบแบบเทคานแล้วนะครับ โดยช่างเบิ้มนะครับวันนี้คู่หูหาย กลับบ้านครับไปฉีดยาเนาะเข็มแรกบ่เพิ่นฉีด อ๋อนี่ครับเป็นคานลอยนะครับรอ ประกอบแบบแล้ว เนี่ยตัวที่เทเสร็จนะครับนี่ ได้สองคานแล้วครับ กำลังประกอบแบบพื้น คานครับ นี่ครับ วันนี้ช่างเบิ้มก็มีลูกมือคนเดิมนะครับคือ คุณพ่อสายบุญนะครับ เป็นลูกมือ นี่คือพื้นมันนะครับพื้นท้องคาน แล้วก็แปลกประกอบแบบนั้นนะครับ ส่วนเรื่องโครงหลังคานะ โครงหลังคาก็จะเป็นลักษณะเดียวนะครับ ลักษณะของโครงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วรอแค่ แผ่นอลูซิ่ง มายิง คงเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ ปูนทรายก็สั่งมาเรียบร้อยเพื่อเทคานนะครับนี่ครับ ยิงไว้รอยิงแผ่นเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ลูซิ่งมาครับ นี่ครับ นี่ครับ คานหนานะครับ ลักษณะเทคานลอยแบบนี้นะ คือ พอตก พ้นหน้าฝนมาก็ เดี๋ยวก็สั่ง ดิน มาลงเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน รถไม่สามารถที่จะลงไปขุด ดินได้เพราะว่า ดินมันจะอ่อนนะครับรับน้ำหนักรถไม่ได้ นี่มาตรฐานมากนะครับ เหล็กท้องคานนี่ ครับแน่น เป็นเหล็ก3 หุน 9 มิล ตอกเหล็ก2 หุน 2 หุนเบา แน่นมากครับ เนี่ยครับขนาดเหล็ก3 หุน 9 มิล ก็ยังคงทำงานไปคนเดียวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าช่างอิงสองสาวจะกลับมา เสริมทัพ นี่ครับ มาดูด้านนี้นะครับ ฝั่งนู้นของบ้านสายบุญก็จะเป็น ภูเขานะครับ เป็นวิวที่ นะครับ มันก็จะมารับกับ นี่ เมื่อได้แล้วครับแล้วก็ ทำการปัก เพื่อทำการประคอง แผ่นนะครับ ที่ได้ยินนั่นคือเสียงฟ้านะครับ ฟ้าร้องนะครับ ส่วนเมื่อเช้างานเมื่อเช้าก็ มี การทำไฟฟ้าเนี่ยนะครับ นี่ ก็สองหลอดสองปลั๊ก สองจุดเมน
เออ
อ้าว
แค่เออเฉยเลย ไม่ต้องแก้กิน
ติดเฉยเลย นะครับนี่ก็คร่าวๆสำหรับ บ้านสายบุญ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะมาอัปเดต ให้ท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ